โรงเรียนบ้านโหละเร็ด ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลเขาย่า อำเภอศรีบรรพต จังหวัดพัทลุง สังกัดเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา พัทลุงเขต1 จัดการศึกษาชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 155 คน ข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน 16 คน นางกัลยาอินปาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโหละเร็ด ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการบริหารจัดการ ใช้หลักการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ร่วมกันกำหนดทิศทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีวิสัยทัศน์ ดังนี้ ภายในปีการศึกษา 2563 โรงเรียนบ้านโหละเร็ด เป็นองค์กรที่ทันสมัย เน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษา มีความพอเพียง ภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย โดยชุมชนร่วมประสาน บริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพ อัตลักษณ์คือ ยิ้มใส ไหว้สวย เอกลักษณ์คือ โรงเรียนน่าอยู่ น่าเรียนรู้ และมีมาตรการส่งเสริมคือ โรงเรียนคุณธรรม และโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ใช้แนวคิดในการพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนบ้านๆที่ทันสมัย และออกแบบการบริหารจัดการที่มีชื่อว่า Banloretโมเดล ในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการ ดังนี้ Belief สร้างศรัทธาความเชื่อมั่น Active Learning สร้างการเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริง เป็นการพัฒนาศักยภาพของครู บุคลากร และนักเรียนด้วยการลงมือทำ Network สร้างเครือข่ายความร่วมมือ เป็นการบริหารจัดการที่เปิดโอกาสให้บุคลากรทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้มีส่วนร่วมในการดำเนินงาน Lesson Study สร้างระบบการศึกษาชั้นเรียนสู่ครูมืออาชีพ เป็นการพัฒนาสมรรถนะการสอนของครูด้วยการศึกษาชั้นเรียนโดยผู้ทรงคุณวุฒิ ภายใต้แนวคิด ครูคือหัวใจของการปฏิรูปการศึกษา Opportunity สร้างโอกาสทางการศึกษา เป็นการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีประสิทธิภาพ เพื่อการพัฒนานักเรียนเป็นรายบุคคลอย่างทั่วถึง Reflection สร้างข้อมูลย้อนกลับเพื่อการพัฒนา เป็นการจัดระบบประกันคุณภาพภายในที่เข้มแข็งและมีประสิทธิภาพ Environment สร้างสิ่งแวดล้อมที่พร้อมบริการ จัดระบบการจัดการขยะที่มีประสิทธิภาพ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ดูแลอาคารสถานที่ให้มีความสะอาด เรียบร้อย ปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ Teamwork สร้างทีมงานที่เข้มแข็ง โดยใช้เทคนิค 5 ใจ ได้แก่ ให้ใจ ได้ใจ ประสานใจ ให้กำลังใจ และดูแลรักษาใจ เพื่อขับเคลื่อนสู่โรงเรียนคุณภาพ จากกรอบแนวคิดที่ได้ร่วมกับทุกภาคส่วน วางแผนพัฒนานักเรียนให้ไปถึงเป้าหมายที่ได้วางไว้ โดยจัดทำแผนงานโครงการ มีการนิเทศติดตามอย่างเป็นระบบที่มีประสิทธิภาพ มีการรายงานผลการดำเนินงาน และจัดทำกิจกรรม PLC เพื่อร่วมกันวิเคราะห์จุดเด่น จุดควรพัฒนาร่วมกัน เพื่อการปรับปรุง พัฒนาอย่างต่อเนื่อง และมีความเข้มแข็ง จนเกิดผลงานเชิงประจักษ์เป็นที่ยอมรับ ดังนี้ ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน 1. ปีการศึกษา 2562 นักเรียนมีความสามารถอ่านออกเขียนได้ อยู่ในระดับดีมากขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 92.31 2. นักเรียนมีความสามารถในการคิดเป็น ทำเป็น อยู่ในระดับดีมากขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 87.39 3. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีผลการทดสอบโอเน็ตสูงกว่าระดับประเทศ จำนวน 3 กลุ่มสาระการเรียนรู้ 4. นักเรียนมีผลการประเมินคุณลักษณะที่พึงประสงค์ 8 ประการ ในระดับดีขึ้นไป ร้อยละ 93.24 5. นักเรียนได้รับรางวัลจากการแข่งขันทางวิชาการจากสถาบันต่างๆ ในระดับชาติ 6. นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีทักษะอาชีพ เข้าเรียนในโครงการโรงเรียนในสถานประกอบการ ซึ่งเป็นโครงการเรียนฟรี ชุดเครื่องแบบฟรี อาหารและที่พักฟรี มีรายได้ระหว่างเรียน สนองนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ จัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำ ผลที่เกิดขึ้นกับครู 1. ครูได้รับรางวัลในระดับชาติ 2. ครูได้รับการพัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยี การสื่อสารภาษาอังกฤษอย่างต่อเนื่องทุกคน ครูเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่รัก เป็นที่ยอมรับและศรัทธาของนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ผลที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน 1. โรงเรียนต้นแบบ กิจกรรมลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ 2. โรงเรียนที่ประสบความสำเร็จด้านภาษาไทย 3. โรงเรียนผ่านการคัดเลือกสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2563 ระดับเขตตรวจราชการที่ 5 ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ระดับทองแดง 4. รางวัลโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ปี 2561 และ 2562 ระดับดีเยี่ยม 5. รางวัลชมเชยโรงเรียนต้นแบบสหกรณ์ระดับประเทศ 6. รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย 7. สถานศึกษาพอเพียงที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ 8. เป็นแหล่งเรียนรู้ในการศึกษาดูงานของหน่วยงานต่างๆ ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชน ชุมชนมีความรู้ ความเข้าใจ และมีส่วนร่วมในการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน มีความตื่นตัวในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมมากขึ้น มีความภาคภูมิใจ รัก และมีความศรัทธาในตัวครู ผู้บริหาร และโรงเรียน ผู้ปกครองมีความพึงพอใจคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียนในภาพรวม ระดับดีมาก ให้การยอมรับและส่งบุตรหลานเข้าเรียนเพิ่มขึ้นทุกปีการศึกษา ส่งผลให้ นางกัลยาอินปาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโหละเร็ด ได้รับเชิญเป็นวิทยากรบรรยายทางวิชาการ ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะทำงานในระดับต่างๆ และได้รับรางวัลระดับชาติเป็นที่ประจักษ์ ดังนี้ รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น ปี 2561 รางวัลคุรุสดุดี รางวัลรองชนะเลิศ เหรียญทอง ทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ด ประเภทผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านการบริหารจัดการระดับชาติ ปี 2562 รับโล่ครูดีไม่มีอบายมุข และรับเกียรติบัตรผ่านการคัดกรองเป็นสถานศึกษาพอเพียง ที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ปี 2560 รับรางวัลพระพฤหัสบดี จากสกสค ปี 2563 ภาพแห่งความสำเร็จในการพัฒนาโรงเรียนบ้านโหละเร็ด ทำให้คณะครูมีความสุขในการปฏิบัติงาน นักเรียนมีความสุขในการเรียนรู้ ผู้ปกครอง ชุมชน ให้ความร่วมมือและมีความเอื้ออาทรต่อกัน ทุกคนเกิดความภาคภูมิใจที่ได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นวิถีแห่งการดำรงชีวิต เกิดแรงบันดาลใจให้ทุกคนร่วมกันพัฒนาโรงเรียนของเราให้เจริญก้าวหน้าต่อไป
Banloret ชื่อโรงเรียนแห่งนี้ แหล่งที่เราน้องพี่รวมภักดีเทิดทูน